สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางคณะหมอลำเสียงวิหคเองนะคะก็ถือได้ว่ามีการออกงานแบบเต็มรูปแบบแล้วแล้วก็ได้มีคิวงานนะคะที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะซึ่งแต่ละคิวงานเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยว่ามีอยู่หลายๆจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นแถวๆจังหวัดแบบขอนแก่นอะไรอย่างนี้นะคะอุดรธานีหนองบัวลำพูก็ถือได้ว่ามีหลายๆจังหวัดเลยที่ได้มีการอัปเดตออกมานะคะในเดือนตุลาคมนั่นเองแฟนๆเนี่ยนะคะก็ได้มีการติดตามคิวงานนะคะแล้วก็ไปชมผลงานของหมอลำเสียงวิหคนั่นเองเราอย่างงานล่าสุดเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นงานที่นครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองนะคะสำหรับแฟนๆชาวโคราชก็ถือได้ว่าที่ผ่านมานะคะก็เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ที่แฟนๆเนี่ยชาวโคราชนะคะได้ไปรับชมผลงานของหมอลำเสียงวิหคเรียกได้ว่าครั้งนี้ก็ถือได้ว่าปังมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยนะคะก็คือแบบว่าไปดูหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆชาวโคราชที่ผ่านมานั่นเองนะคะเพราะว่าทางแฟนเพจเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะในที่โรงเรียนบ้านหนองพลวงนั่นเองนะคะโดยครั้งนี้เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็เยอะจริงๆแต่ว่าหลังจากที่งานที่บ้านหนองพลวงของโคราชเนี่ยเสร็จไปนะคะก็มีงานต่อที่โคราชอีกหนึ่งงานนั่นเองนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะโดยครั้งนี้เนี่ยมีการแสดงนะคะอยู่ที่บ้านเมืองดู่ตำบลโพนเพชรอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งงานเลยนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอติดตามครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิดให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับงานที่โคราชในครั้งนี้นะคะก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการซื้อบัตรนะคะเข้าไปรับชมไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยกันเยอะอย่างแน่นอนนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะว่างานครั้งนี้เนี่ยก็คือชมฟรีซอดแจ้งเลยก็คือเจ้าภาพเนี่ยใจดีมากๆเพราะว่าทางแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคเองนะคะก็ได้มีการอัปเดตว่าเจ้าภาพใจดีคืนนี้ชมฟรีซอดแจ้งหมอลำเสียงวิหคอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้มีแฟนๆนะคะเข้าไปแสดงความคิดเห็นประมาณนี้นะคะหลายๆคนก็บอกว่าเป็นทีมหน้าจอหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าไปชมที่หน้างานคนเยอะมากๆอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือได้ว่ามีกำลังใจที่ดีนะคะที่ส่งให้กันเนี่ยตลอดเลยแล้วทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็ได้มาอัปเดตนั่นเองนะคะกับอีกหนึ่งงานที่โคราชเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ปังจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ต่างชื่นชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะอย่างยูกิเองนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็ มีอาการไม่สบายประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ได้บอกว่าเต็มที่อย่างแน่นอนนะคะแฟนๆเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าถ้าอยู่หน้าเวทีเนี่ยก็คือสปิริตเนี่ยเต็มร้อยแล้วก็ทุ่มเทนะคะกับทุกงานจริงๆ เธอก็ได้มีการอัปเดตออกมานั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็พูดถึงนะคะเกี่ยวกับความสามารถของเธอเนี่ยอยู่ตลอดเลย รวมทั้งบอสนกพงศกรเองนะคะ ก็เคยได้มีการออกมาโพสต์อัปเดตนั่นเองนะคะ เหมือนว่าครั้งนี้เองนะคะบอสนกนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตประมาณว่าแบบว่าชื่นชมอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ๆแม่ๆแฟนๆหมอลำเสียงวิหค ศิลปินนักร้องหมอลำแดนเซอร์เนี่ยมีบ้านฮักมีมาลัยหมดทุกคนเลยประมาณนี้นะคะ ก็คือดีใจกับทีมงานจริงๆนั่นเองนะคะ ที่แบบว่าแต่ละตำแหน่งหน้าที่เนี่ยต่างมีมาลัยให้ตลอดเลยนะคะ ไม่เพียงแต่พระเอกนางเอกเท่านั้น แต่ว่าแฟนๆเนี่ยแน่นกันจริงๆประมาณนี้นะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ